สวัสดีครับ วันนี้เฮียจะมาแนะนำ เปิดสองหน้าจอของ Android นะครับ ตัวนี้เอาไว้ เปิด สูตรหนึ่ง หนึ่งหน้า แล้วก็เปิดตัวเว็บหนึ่ง หนึ่งหน้าเพื่อที่จะเอาไว้เล่น แล้วก็ดูสูตรไปในตัว อันนี้จะเป็นของ Android นะครับ อ่า วิธีเราก็เข้าเลย ปึ๊บ หา อ่า อ่ะ อันนี้จะเป็นตัว เว็บ หน้าเว็บ กดที่ฟอนต์ตัวนี้นะครับ มี pop-up ขึ้นมา เปิดในมุมมองแบ่งหน้าจอ แตะเลยครับ ปึ๊บ อันนี้จะอยู่ด้านบนแล้ว อ่ะ อันที่สอง เราก็เข้าไปที่ Google อ่ะ อย่างเช่นว่าถ้าเราเข้า ของ เอ่อ ตัว FLIKBET ตัวเว็บ เราเข้าที่ Chrome ตัวที่สอง เราต้องมาเข้าที่ แอป Google นะครับ เพราะว่าไม่ Chrome ไม่สามารถเปิดสองหน้าจอในเวลาเดียวกันได้ เราก็ต้องเล่น Chrome อันนึง Google อันนึง ประมาณนี้ อ่า ทีนี้เฮียเข้าไว้แล้ว เฮียก็เปิดอันนี้เป็นหน้าที่สอง ปึ๊บ อ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้แล้ว ทีนี้ก็เหมือนกัน เล่นลักษณะนี้เหมือนกัน เราก็จะเล่นสองหน้าจอได้ แต่ของ Android จะดีอยู่อย่างหนึ่ง คือเราสามารถบีบ อะไรให้ชัดได้ อย่างเช่นเราต้องการ ตัว ตัวเว็บให้ให้กว้างขึ้น เราก็เลื่อนลงมา แล้วดูสูตรข้างล่างแค่ประมาณนี้ อ่า อาจจะไม่ถนัด เราก็เลื่อนขึ้นไป ถ้าเกิดเราจะเอาสูตรให้ชัด แล้วข้างบนแค่แตะ เพื่อที่ที่จะลงการเดิมพันหรือลงไม้ในการเล่น ก็จะประมาณนี้ครับ สะดวกมาก อันนี้คือแนะนำให้น้องๆรู้กันอย่างที่น้องๆสอบถามเฮียมาว่า เล่นยังไงในเครื่องเดียว สะดวกมากครับ เรามีเทคโนโลยีเราต้องใช้ให้เป็นครับผม ก็จะประมาณนี้นะ โอเค นั้นเฮียไปก่อนนะครับ